อลงมาจากเครื่องก็มาซื้อซิมก่อนเลย กลีฟมาเกวไม่ใช่มาเกลนะมาเกลไปนั่งมาเกลเราจะมุ่งหน้าไปอีกนิดแรมแบรนด์เก็บินสกีเชียงไฮ้เพราะรถไฟคันนี้นะจะวิ่งได้ถึง450กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีรายงานผลอยู่ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเราคอยดูกันว่าจะไปได้ถึงจริงหรือเปล่า190แล้วดูความเร็วข้างนอก มองไม่ทันเลยอะ I'll always be here on your side. As long as I have to, I'll wait. For I should start taking my own advice. You hold me down. กิ่งม้อเหมอืหมอนม่อคืนให้มือนปิดนะครับ าเสี่ยวล้งเปาแรกหมดยัยที่นี้เสิร์มมาปุ๊กแตกปั๊บหกด้วยโดนอาม่าถ่ายรูปด้วยลูกละยี่สิบหวนลูกละยี่สิบหยวนต่อแถวประมาณสิบนาทีก็ได้กินแล้วเสปอร่อยมากข้างในเป็นซุปดอกแม่นเอาล่ะเราจะมาเจาะเสี่ยวล้งเปาแล้วเจาะตรงกลางดีหรือข้างๆดีนะเจาะตรงข้างๆดีกว่าหนึ่งสองสา ไม่เห็นเขาเลยตองนี้ไม่หรอ,อ <S <s um> ชื่นใจ <g rict ly> ไม่รอนแล้วอร่อยมากเลยมันเป็นเหมือนซุปปูมีเนื้อปูนิดหน่อยรสชาติเหมือนหมนูฉลามเลย วันนี้เราจะไปขึ้นหอไข่มุกกัน โจด้วยสถานีรถไาเชียงไฮเรลเวสเชันต้น, <laughs> ตนละตนใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึง่งออกไปนอกเมืองเชียงไฮแล้วมีคนช่วยเราถึงสี <c oughs> คนด้วยกัน <laughs> คือไก่ขอทานเมนูขึ้นชื่อของที่นี่เอานะอ่ะเอาอะไรกินแล้วจะน่าเป็นขอทานปะเอาอะไรอ่ะขอทานอ๋อมาต่อชิมซิมันอะยุยมากซิบัวลอ,อ,อยยัง อร่อยมากเนือนุ่มสุดๆกินเกรี้ยงแทบจะไม่เหลือเกือบจะกินพลาสติกเข้าไปแล้วด้วยมันน mm ี hmm. mm ่เห็นใจบัวอยู่ Watch the sunrise Through the windows of our car Passing giants On the road standing guard in the dark And I saw you So then in secret the the jumper off the bridge and the water. Down below be of and I will ตรงนี้เป็นหอคอ,อยนางพญาหมูขาวมาเข้าไปดึงข้างในปุ๊บก็เจออะไรก็ไม่รู้ที่มีเหรียญเต็มไปหมดเลยเราจะมาโยนเหรียญกันบ้างเผื่อว่าจะโชคดีเมื่อฝนไม่ตกบ้าง ng Juan 1 2 3 po Uh oh, To a sea of light, singing, oh. oh.